ซูโม่กิ๊กได้ออกมาเล่าลางสังหรณ์ความฝันที่ส่อแววว่าจะได้อุ้มทายาทพันล้าน เปาเปาวลี เอิร์ธในเร็วๆนี้ นักร้องลูกทุ่งสาวเสียงเหนือเป็นเอกลักษณ์อย่างเปาเปาวลี เคยเข้าประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหลายเวทีต่อมาได้รับการคัดเลือกจากสหมงคลฟิล์ม ให้แสดงภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงโดยรับบทนำเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ โดยทางด้านเปาเปาวลีเอิร์ธการกิจเจริญเข้าพิธีแต่งงานกับทายาทป๋ากิ๊กเกียรติกิจเจริญไปเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน ปี 2562 หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 8 ปีและรวมแต่งงานก็ 12 ปี แต่ก็ยังไร้วี่แววไม่มีทายาท ล่าสุด ซูโม่กิ๊กควงลูกสะใภ้มาออกรายการโต๊ะหนูแหม่ม EP 0.365 ป๋ากิ๊ก เร่งอยากอุ้มหลานไวๆ วันที่ 26 มิถุนายน 66 ฟู EP พร้อมเปิดลางสังหรณ์ซูโม่กิ๊กส่อแววว่าจะได้อุ้มทายาทพันล้าน เปาเปาวลีเอิร์ธเร็วๆนี้ ซึ่งช่วงหนึ่งซูโม่กิ๊กนั้นก็ได้เล่าว่าป๋ากิ๊กเคยมีเคยฝันคือฝันมันก็เรื่อยเปื่อยแหละเราก็ หนูแหม่ม แสดงว่าเราอยากมีมากจนเก็บไปฝันไง ใช่ดิทำท่าอุ้มหลาน เฮ้ยพ่อรู้สึกว่าพ่อมีหลานแล้วนะพ่ออุ้มเด็กเนี่ย แต่ว่าพ่อว่ามันคือหลานพ่อแล้วนะ คือฝันมีมาเล่าแต่โทษทีนะจำไม่ค่อยได้ เพราะฝันหลายเรื่องเหลือเกิน หัวเราะ ก่อนที่หนูแหม่มจะแนะนำเปาวลีว่าเห็นเลี้ยงหลานสาว ลูกของพี่ชาย จากปกติที่เรียกว่าป้า ลองให้เรียกว่าแม่สิเดี๋ยวจะมีลูกอิจฉามาเกิดเขาว่ากันลองดูสิเอาเคล็ด